น้ำท่วม น้ำท่วม วันนี้ฝนตกแรงมากครับ วันที่ 27 นะครับ ฝนตกแรง ถ้าฝนตกแรงแล้วสภาพที่บ้านก็จะเป็นอย่างนี้ครับ น้ำจะไหล ไหลมาท่วม จะไหลมาจากทางนู้นนะครับ ไหลมาแล้วก็จะไหลผ่านบ้านไปตรงนี้ครับ นะครับ สภาพ น้ำจะท่วมนะ ก็ต้องกวาดให้เขาลงมาทางนี้นะครับ ฝนแรงมากวันนี้ครับ พรุ่งนี้ก็บุญบั้งไฟแล้วนะ แต่วันนี้ตกก่อนบุญบั้งไฟนี่แรงมาก น้ำท่วม น้ำท่วม วันนี้ฝนตกแรงมากครับ 27 นะครับ ฝนตกแรง ต้องกวาด กวาด นะ ค่อยกวาด ค่อยนำทางเข้าไป เนี่ย อันนี้ฝนก็เริ่มซาลงแล้วครับ แต่ก็ไม่แน่หรอกครับ เพราะเมฆยังหนาอยู่นะครับ ยังมีเมฆหนาอยู่นะ โอ้ แรงมากจริงครับ และช่วงนี้มีลมด้วยนะครับ ตอนนี้ยังมีเมฆอยู่ครับ เริ่มมาอีกแล้วนะครับ ขณะนี้เวลา 18.30 นะครับ ฝนก็เริ่มมาอีกระลอกแล้วครับ เริ่ม แต่ก็ยังไม่แรงครับ แต่ก็ตกอีกนะครับ คิดว่ามันจะหยุดไปไม่หยุด นี่ฟ้าก็กำลังคะนองด้วยครับ